สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศสเปนแดนกระทิงนะคะ พบกับน้อยหน่าอีกแล้วนะคะ จากช่อง Ratcha Cheewa เมืองไทยบ้านเกิดสเปนบ้านเรานะคะ วันนี้น้อยหน่ากำลังจะไปจังหวัดเลออนนะคะ น้อยหน่าก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะคะ ไปเที่ยวชมจังหวัดเลออนพร้อมๆกันกับน้อยหน่านะคะ เดี๋ยวตามน้อยหน่าไปชมความสวยงามของจังหวัดเลออนกันเลยจ้า ตอนนี้เราก็มาถึงทางเข้าเมืองของจังหวัดเลออนกันแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปพบกันในตัวเมืองชมความสวยงามกันด้านในกันนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะตรงไปที่ถนนใจกลางเมืองนะคะ ที่จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งนะคะ ของจังหวัดเลออนนะคะทุกคน มุมนู้นนะคะ ก็จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งยาวไปจนถึงนู่นเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงจะพาจอดรถนะคะ เดินชมนะคะ ช็อปบางช็อปนะคะ ของจังหวัดเลออนนะคะทุกคน โซนนี้นะคะมีชื่อว่าอิมากุราดะนะคะ ก็จะเป็นโซนที่มีเขาเรียกอะไรคะ มีอำเภอเมืองอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน เป็นอำเภอเมือง เป็นศาล เป็นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะอยู่ในโซนนี้นะคะ ตอนนี้น้อยหน่าก็กำลังจะไปร้านนวดไทยในประเทศสเปนนะคะ ในจังหวัดเลออนนะคะ ก็เป็นร้านของพี่สาวนะคะ ของน้อยหน่าเองค่ะ เดี๋ยวน้อยหน่าจะพาแวะชมด้วยนะคะ อันนี้เป็นร้านขายของของคนจีนจ้า ราคาถูกนะคะร้านนี้ อันนี้คือร้านนวดไทยนะคะที่อยู่ในจังหวัดเลออนนะคะ ทุกคนเป็นร้านนวดที่มีชื่อเสียงนะคะ ร้านนี้นะคะ ใครๆจะไม่รู้จักไม่ได้เลยนะคะ ชื่อร้านว่าต้อมาซาเคตราดิซิออนันไตลันเดสนะคะ ก็ความหมายก็คือ ต้อร้านนวดไทยแผนโบราณนั่นเองนะคะทุกคน นี่ค่ะ ส่วนเจ้าของร้านนะคะ สวัสดีค่ะ เจ้าของร้าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลูกชายเจ้าของร้าน สวัสดีค่ะ เจ้าของร้านมาถึงแล้วดูสิ โอ้โห
เป็นยังไงมั่ง
นี่คือเจ้าของร้านนะคะ อาใส่แมสด้วยค่ะ เจ้าของร้านสวัสดีค่ะสวยค่ะ
เดี๋ยวค่ะเพิ่งลงจากรถค่ะ
สวย โอ้โห
El teléfono.
นี่คือลูกชายเจ้าของร้านนะคะ หลานของน้อยหนาเอง สวัสดีครับ หลุยครับอุ้ยอยากกอดอุ้ยกอดไม่ได้ค่ะ <laughs> กอดไม่ได้
Está
Bien, bien.
bien, ¿no?
<laughs> ก็ขออนุญาต
Joder,
เจ้าของ ร้านเข้าไปชิงช่องได้ไหมคะ
eres de León tú, ¿eh? Cago en diez.
ได้ค่ะ
เดินทางมาแบบว่ามันชิงช่องมาก
Ay,
เลย
déjame que...
เชิญ
รอแป๊บหนึ่งค่ะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
เสนอไปเลย
นี่ค่ะ โอ้โห นี่นะคะ ร้านนี้ โอ้โห เข้ามานี่กลิ่นหอมไทยๆนะคะ หอมมากเลยค่ะทุกคน
ลุย
โอ้โห ร้านนี้นะคะ เปิดมา โอ้โห กี่ปีแล้วคะคุณพี่คะ
ร้านนี้8 ปีแต่ทำมา16 ปีแล้วจ้ะ
อ๋อ คุณพี่เป็นหมอนวดแผนโบราณมืออาชีพนะคะ มา16 ปีแล้วนะคะทุกคน เป็นร้านที่สวยนะคะ แล้วก็น่ามานวด
สวยธรรมดา
น่านวดมากค่ะ หอมกลิ่นไทยมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะรับงานของคุณพี่เขานะคะ นี่ค่ะ ใบประกาศนียบัตรของคุณพี่เขา ก็จะมีห้องนวดนะคะ หลายห้องนะคะ 3 ห้องนะคะ เดี๋ยวคุณพี่เขาอนุญาตให้ดูได้1ห้องนะคะ ว่างั้น <laughs>
<laughs> มันไม่ได้วันนี้ไม่ได้ทำงานก็เลยเป็นแบบนี้วันนี้วันหยุดก็เลยเก็บของไปซักไปอะไรเงี้ย
โอ้โห อุ้ยเตียงหน้านวด
ก็เนี่ยแหละจ้ะ เตียงใหญ่
หอมอุ้ย หอมฉุยเลยค่ะ หอมมาก หอมมาก หอมหน้านวดมาก วันนี้ทานข้าวเสร็จนวดดีไหมคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวให้จัดให้
โอ้โห เอาออกกล้องสวยมากเลยอ่ะ สวยค่ะ ขอบคุณนะคะ ห้องนี้ก็เป็นห้องสำหรับออกกำลังกายนะคะทุกคน
También me he puesto un jersey demasiado fino, ¿eh?
เนี่ยค่ะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องเล่นโยคะนะคะ ของร้านนะคะ บางครั้งนะคะ พี่แกก็จะทำ
Y estaba tan blanco todo que...
ให้ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ คือจะมีคนมา
Los niños están en el
ออกกำลังกายนะคะ พี่เขาก็จะสอนวิธีการดูแลตัวเองนะคะ ด้วยการ คือแบบว่าออกกำลังกายท่าไหนนะคะ ที่จะทำให้ลูกค้าแบบว่ามีร่างกายสุขภาพแบบว่า
Y hace calor todo el año.
ดีขึ้นนะคะ คือหมั่นดูแลตัวเองนะคะ หลังจากนวดไปแล้วนะคะ พี่เขาเนี่ยเป็นหมอนวดที่ฝีมือเด็ดมากๆเลยนะคะ ทุก คน
¿Se mea alguien más?
ห้องนั้นนะคะ คือห้องแมวค่ะ ห้องแมว ภาษาสเปนแมวก็คือห้องปัสสาวะห้องฉี่ห้องอึอะไรอย่างนี้แหละค่ะ ทุกคนจ๋าท่านผู้ชมค่ะ
ลิเซียว
ห้องน้ำร้านนี้ก็สะอาดสะอ้านนะคะ นี่คือ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ การนวดน้ำมันนวดของเจเจเขานะคะ หอมมากร้านนี้หอมหอมหอมค่ะ หอมกลิ่นแบบไทย huele como tailandés ส่วนห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้อง เก็บของเล็กๆน้อยๆที่จำเป็นต้องใช้นะคะ แล้วก็จะมีกาแฟนะคะ เอาไว้ ดื่มนะคะ เวลาง่วงนอนของหมอนวดนะคะ พี่แกทำงานคนเดียวนะคะ ก็จะมียามีอะไรด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ ห้อง เวลาทานข้าวนะคะ ก็จะอยู่ห้องนี้จ้ะ เดี๋ยวเราจะ ออกไป หาอะไรดื่มกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปกินข้าวใช่ไหมคะ ทุกคนไปดื่มใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวจะพาไปกิน
อ่ะดิ้งกิงดิ้งกิง <laughs> ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านดื่มนะคะ
โอ้ยหลุย โนโกเม เกเร
เป็นร้านกาแฟจ้า
อัน